สนับสนุนโดย Royal Platinum ความสุขของทัวร์ วี ไอ พี ที่คุณสัมผัสได้
หิวอ่ะ
หิวอ่ะ
หิว
หิวเหมือนกันเหรอ
หิวได้กลิ่นอะไรไม่รู้หอมหอม
เนี่ย เห็นไหม ที่พามาตรงนี้เนี่ยคือย่านนี้เขาเรียกว่าย่านบาเรสเทีย
โอ้โห ชื่อไฮโซมาก
อ่าย่านบาเรสเทียย่านนี้
บเรสเตีย
อ่าบาเรสเทียนะย่านนี้คือย่านที่มีอาหารอร่อยๆหลายที่กันและที่สำคัญที่สุดคือที่ดังมากที่สุดก็คืออะไรไหม
นี่นะครับ
ข้าวมันไก่เคยยินไหม
ข้าวมันไก่สิงคโปร์
เออที่เขาพูดกันนักหนาเนี่ย
ข้างหลังเราใช่ไหมเนี่ย
โอ้นี่
เออใช่ข้างหลังเราเนี่ยแหละ
เฮ้ยจริงป่ะ
เออนี่แหละร้านนี้ชื่อว่าร้านบุญคงกี่
จริงผม
ร้านนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยทัวร์ก็มาเที่ยวมาลงกันยังไง
ไปดูเลยว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์จริงๆแล้วเขาเป็นอย่างไร
เอาโอเคไปครับไปไป
ไปครับไปไปนะครับบูไปครับ
เดี๋ยวหยวนลองดูเนี่ยเรามีรูปเลยว่าคนดังๆมาทานกันที่นี่กันเยอะแยะเลย
ดาราดังๆมากินทุกคน
อาหารวันนี้เนี่ยที่เราเอามาลงเนี่ยคือเป็นอาหารที่เรียกว่าขึ้นชื่อของที่ร้านเลย
ขอบคุณคร
ฮะคัรับผมขึ้นชื่อ <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวสิไล่ก่อนนะอันนี้คือข้าวมันไก่แน่นอนอันนี้คุณรู้จะเห็นไหม
บอ่ะมาเรากินเลยเฮ้ย ข้าวมันไก่นี่คือนี่คือหน้าตานะ
แล้วก็นี่จะเป็นตับ
เออ ตับ
อ่าตับที่จะนุ่มฟูมากนะกระดูกหมูที่สูตรพิเศษของที่ร้านเลยแล้วก็สำคัญที่สุดนั่นอันนั้นคือสำคัญมากเลยนั่นคือ
อะไรอะไรอะไรพี่อะไรอะรังนก
ซุป ซุปซุปนั่นส่วนใหญ่จะเป็นซุปกระดูกหมู
เนื้อมันนุ่มมากค่ะน้ำจิ้มก็สุดยอดน้ำจิ้มเขาสูตรไม่เหมือนบ้านเรามาก
นุ่มมากเลยเหรอ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ ที่ไหนพี่
ท่าเรือท่าเรือครับ
ท่าเรือท่าเรือ
คลักคี
คาคี
อ่า
คุณผู้ชมยังไม่รู้นะครับว่าคาคีคืออะไรจริงๆแล้วคาคีเนี่ยผมต้องอันนี้ผมพอทราบแต่ว่าจริงๆถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนแบบว่าบันเทิงเพราะว่าคนสิงคโปร์ทำงานเครียดมากไงเขาต้องมาลง relax ไง
นี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงพี่โอ้โหนี่ทั้งเส้นนี้เป็นที่เที่ยวทั้งโอ้โหเที่ยวกระจายจะ dance เดินจะทานอาหารจะ
อ่า
live band อะไรเต็มข้อเต็มที่
รู้จริง นี่รู้จริงรู้จริงแล้วก็อย่างนะ
อะไรพี่
เอ่อคนท้องถิ่นเอง
ครับผม
คนต่างชาติทั้งหมดเลยนะ
ต่างชาติทั้งหมด
มาที่นี่
มาที่เนี่ยรวมตัวกัน
โดยเฉพาะอะไรไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือจะแน่นเอียดเลย
แน่น แน่นเอียด
ก็จะสังเกตไหมฮะจะมีร้านอาหารริมน้ำ
สังเกตอะไรครับ ริมน้ำ
นะตลอดทางเนี่ย
ครับ
พวกนี้ก็คือจะเป็นอาหารพวกซีฟู้ดต่างๆนานาแล้วอ่าจริงๆแล้วแถวนี้ย่านแถวนี้มันเป็นตึกเก่าสมัยก่อนสไตล์อังกฤษเก่า
ซีฟู้ดโอ้โหอร่อย เมื่อก่อนนะเมื่อก่อน เออแล้วเขามาบูรณะทำเป็นที่เที่ยวอ่ะ
อ่า ใช่แล้วก็มาบูรณะเป็นท่อง
แต่เดี๋ยวเรา
จำได้
เที่ยวทั้งหมด
เราลงเรือก่อนไหม
เฮ้ยไม่เอาดิพี่ผมยังไม่อยากลง
นี่ เฮ้ยทำไมเราลงเรือก่อน
เอาลงเอาลง เอาเลยครับพี่ ตอนนี้กูรูของเรานะครับ พาคุณผู้ชมนะครับ มานั่งเรือ
แม่น้ำสายนี้เนี่ยยาวประมาณสามกิโล
ประมาณสามกิโลอู้ยาวนะยาว
อ่าสามกิโลสามกิโลสามกิโลใช่แต่คราวนี้เนี่ยคาคีเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี่เป็นโกดัง
ครับ
เป็น warehouse ไง
อ๋อสืบคนไปสืบคนไป
อ่าคนจีนแผ่นดินใหญ่อะ เวลาอ่าเวลาเวลาอพยพมาเนี่ยก็มาอ่าอยู่ที่นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ขนถ่ายสินค้า
อ๋อ ครับผม
เรือเล็กๆที่เรานั่งเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นเรือขนถ่ายสินค้า
อ๋อเนี่ยนะ
คราวนี้เนี่ยเขาก็แบบว่าอนุรักษ์ไง
ครับ อนุรักษ์
คือเวลามันก็
ผ่านไป
ผ่านไปใช่ไหมก็ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆเงียบเหงา
เงียบเหงาอ่ะ
ต้องการที่จะนำชีวิตเก่าๆเนี่ยกลับคืนมา
ให้มันมีชีวิตชีวา
bring life back นะคราวนี้เนี่ยต้องการเนี่ยบูรณะใช่ไหม
นี่ ครับ
สร้างเป็นถนนคนบันเทิง
ครับผม
อ่าก็ต้องทำยังไงทำแม่น้ำให้สะอาดก่อน
ครับผมน้ำเมื่อก่อนสกปรกอ่ะ
อ่าก็บูรณะแม่น้ำจนสะอาดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นถนนเนี่ยสายบันเทิงเลย
โอ้โห
เอ่อทั้งเส้นเลยเรียกว่าคาคี
ที่เรามานี่ยาวมากเลยนะครับ ทั้งเส้นเลยอ่ะ
ใช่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 เออ
โอ้โห
แล้วเห็นไหมหยวนเรามานั่งเรือเนี่ยทำให้เราได้เห็นภาพจริงๆของสิงคโปร์คืออะไรไหมถ้าสังเกตตึกของเขาเนี่ยนะ
ตึก เป็นไง
สถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยเขาออกแบบให้ตึกเนี่ยมันมีลมที่วิ่งผ่านหากันนะ
อ๋อ
แล้วที่นี่สังเกตที่เรามาเนี่ยจะเจอกำแพงกำแพงมั้งไหมยังไม่เคยเจอกำแพงระหว่างตึกนะ
เออ
สังเกตไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็คือที่นี่เนี่ยเขาออกแบบสถาปัตยกรรมการสร้างตึกเขาเนี่ยจะให้รับลมลมวิ่งจากทะเลเนี่ยเข้าผ่านเข้ามาเพราะทุกตึกจะได้รับลมมาผ่านด้วยกัน
คือถ้าเปิดหน้าต่างในตึกก็คือทุก
คือจะลมลมจะเข้ามาตลอด
จะได้รับลมหมด
บรรยากาศมันดีอย่างนี้ไง
เนี่ยต้อง
ธนาคารก็โคตรสวย
แล้วเย็นไหม
โคตรสวยเลยครับไม่ได้ครับ
ดูสิ เฮ้ยนี่ไงธนาคาร
น้องบูเย็นไหม
เย็นค่ะอากาศดีมาก
เนี่ยอากาศเย็นดีมากอากาศดีมากนะ
ทำลงตัวมากเลยเนาะ
ดีไหม
กลัวมากว่า
เขา
คือ
ไม่คิดว่าสิงคโปร์จะมีแบบอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหมแล้วดูมามาเห็นอีก
เออเนี่ยเห็นไหมคนไม่
เหมือน
รูปแบบหนึ่ง
ไม่ไม่เคยมาไม่เข้านะเป็นไงครับ
อยู่แบบ feel แบบ
สวยไหม
ตอนนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมเดินมาอีกอีกส่วนหนึ่งของคาคีนะครับจะเป็นที่เที่ยวกลางคืนนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีกิมมิคของแต่ละร้านซึ่งแต่ละร้านที่มาเที่ยวเนี่ยเขาจะสร้างคอนเซปต์เพื่อจะดึงดูดคนที่จะมาเที่ยวนี่ฮะคุณผู้ชมที่นี่เขาตั้งชื่อว่าคลินิกนะครับคนก็จะแบบว่าคิดว่าจะมาหาหมอนะครับแต่เขามาให้เลือดแล้วก็มากินเลือดนะครับนี่วิธีการคือดูดจากหลอดแล้วหลอดนี้ก็จะต่อกับถุงนะครับเหมือนถุงน้ำเกลือนะครับคุณผู้ชม
อะไรหรอนึกว่าต้องเอาไปลงเวที
เออเสื้อเสื้อที่มันแบบ มีเปิดไฟไงเปิดปุ๊บแล้วมันเวลามีเสียงก็จะปุ๊บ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 
จะช็อตเรา
ไม่ช็อตไม่ช็อตเจ๋งดีออก turntable ผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่
ครักคี
คาคีเอายังอยู่ที่คาคีเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
มันใหญ่มากเลยพี่
มันใหญ่มากนี่เดินยังไม่จบเลยเนี่ยที่นี่มันเป็นผับใหญ่ก็บอกแล้ว มีสถานที่บันเทิงมากมาย
มากมายเยอะแยะเลย
เรื่องเดินไม่จบเลย แต่ว่าเวลาของเราสิมันจะหมดแล้ว
เออสัปดาห์หน้ามีแผนจะพาไปเที่ยวไหนบ้างพี่ตี
โอ้เยอะเลยอ่ะเยอะเลยเพียบเลย
เยอะมากเลยนะ
บอกมาไม่ได้
เซนโตซาอะไรเงี้ยโอ้โหเครื่องเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรยังยังยัง
แบบเครื่องใหม่เล่นเพียบเพียบ
โอ้โห คุณบูครับเป็นไงครับเป็นไง
ก็
หนาวหนาว
พร้อมลุยค่ะต้องหนาวเลยเหรอคะ
โอ้
หนาว
วันนี้ก็หนาวหนาวแล้วนะ
ยที่เที่ยวที่นี่เขาเจ๋ง โอเคไหมวันนี้มาสนุกสนานเนอะ
โอเคมากค่ะ ได้ทุกอรรถรสเลย
แล้วก็
ทั้งยิ้มทั้งชิลทั้งอาหารอร่อย วันนี้ประทับใจอาหารมากเลยอ่า
แหม ชอบตรงนี้
ที่บอกแล้วว่า
แล้วที่สำคัญเมื่อกี้
ร้านเขาเด็ดจริง
ที่นี่นี่อลังการมากนะครับยังมีที่เที่ยวเยอะมากๆไม่จบเพียงแค่นี้แน่นอนแต่ว่าวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราให้พี่เอสรุปอีกทีหนึ่งว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมากันบ้าง
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรามาเที่ยววันนี้ก็มีเมอร์ไลออน
ครับ ไปแล้ว เมอริออนไปแล้ว
อ่าล่องล่องเรือแม่น้ำสิงคโปร์
ครับ
นะก็มีร้านอาหารที่อร่อยที่สุดข้าวมันไก่อ่า
อ่า บรรยากาศวันนี้นะครับที่สิงคโปร์เราสนุกสนานมากนะครับแต่ว่าทริปหน้านะครับยังอยู่ในสิงคโปร์แล้วจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้ต้องติดตามแต่ที่สำคัญครับคุณผู้ชมอย่าลืมครับเราต้องติดตามกันและสมัครเข้ามาได้ให้โดนใจทีมงานสองช่องทางครับหนึ่งนะครับ dream hunter thailand dot com นี่เลยสองคือทาง facebook dot com นะครับ slash dream hunter fanpage ขอให้มีความฝันและสมัครเข้ามาเลยทำตัวให้โดนใจนะครับเอาลาไปก่อนครับวันนี้ Dream Hunter
สัปดาห์หน้า Dream Hunter จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศของตลาดเช้าที่ Little India และไปสนุกกันต่อกับกิจกรรมมันๆ ที่เกาะเซนโตซาพร้อมเป็นกำลังใจให้กับเกมต่อไปของน้องบลูผู้ล่าฝันคนเก่งของเราค่ะ